ข้อควรระวังในการใช้ AI โดยนายณภัทร พงษ์สถิต เลขที่ 9 ชคท 312 ความถูกต้องและความน่าเชื่อถือของข้อมูล AI อาจให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องหรือล้าสมัย AI เรียนรู้จากข้อมูลที่มีอยู่ ซึ่งอาจมีข้อผิดพลาดหรือไม่ได้อัปเดตอยู่เสมอ โดยเฉพาะ AI ที่สร้างเนื้อหา Generative AI ควรตรวจสอบข้อมูลซ้ำ ไม่ควรเชื่อข้อมูลจาก AI ทั้งหมด ควรตรวจสอบความถูกต้องจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือเสมอ โดยเฉพาะข้อมูลสำคัญหรืองานที่ต้องการความแม่นยำสูง ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยของข้อมูล ไม่ป้อนข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลลับ หลีกเลี่ยงการป้อนข้อมูลที่ละเอียดอ่อน เช่นเลขบัตรประชาชน ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ข้อมูลทางการเงิน หรือข้อมูลทางธุรกิจที่เป็นความลับ เพราะ AI อาจจดจำข้อมูลเหล่านั้นไว้ หรือนำไปใช้ในการปรับปรุงโมเดล ซึ่งอาจทำให้ข้อมูลรั่วไหลได้ ผลกระทบต่องานและอาชีพ การทดแทนแรงงาน AI อาจเข้ามาทดแทนงานบางประเภทที่ใช้แรงงานคน โดยเฉพาะงานที่ทำซ้ำซาก หรืองานที่สามารถทำให้เป็นอัตโนมัติได้ การพัฒนาทักษะ ควรพัฒนาทักษะใหม่ๆ Reskilling และเพิ่มทักษะ Upskilling เพื่อปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยี AI และเตรียมพร้อมสำหรับตลาดแรงงานที่เปลี่ยนแปลงไป จริยธรรมและอคติ อคติในข้อมูล Bias AI เรียนรู้จากชุดข้อมูลที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งอาจมีอคติแฝงอยู่ทำให้ AI ให้ผลลัพธ์ที่ไม่เป็นกลางหรือไม่ยุติธรรมได้ การนำไปใช้ในทางที่ผิด AI อาจถูกนำไปใช้ในทางที่ผิด เช่น การสร้าง Fake News Deepfake หรือการละเมิดความเป็นส่วนตัวหากมีการนำเทคโนโลยีเหล่านี้ไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์ที่ไม่เหมาะสม ความเข้าใจและทักษะในการใช้งาน ความรู้ความเข้าใจ ผู้ใช้งานควรมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับข้อจำกัด และศักยภาพของ AI เพื่อใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และลดข้อผิดพลาด การใช้งานอย่างเหมาะสม ใช้ AI ให้เหมาะสมกับวัตถุประสงค์ และตระหนักถึงข้อจำกัดของมัน